สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงจะเคยได้ยินเรื่องของเงินรางวัลส่วนแบ่งของผู้ที่แจ้งเบาะแสผู้กระทำความผิดกันบ้างแล้วนะครับ โดยหากคุณผู้ชมพบเห็นการทำผิดกฎหมายแล้วแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการปรับแล้วก็ ผู้ที่แจ้งเบาะแสนั้นเขาบอกว่าจะได้รับเงินส่วนแบ่งค่าปรับด้วยนะครับ ซึ่งได้มีการกำหนดไว้ถึง5กรณีด้วยกัน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสแกนเรื่องนี้กันครับว่าการแจ้งเบาะแสการทำความผิดแบบใดบ้างครับที่เราจะได้เงินส่วนแบ่งค่าปรับ รวมถึงจำนวนเงินครับที่จะได้รับนั้นมันมากมันน้อยขนาดไหนนะครับ ผมต้องแอบกระซิบคุณผู้ชมนะครับว่าบางกรณีมีโอกาสได้ถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นวันนี้เรามาสแกนเรื่องนี้พร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าการแจ้งเบาะแสทั้ง5กรณีที่ผมบอกไปนั้นเนี่ยมันมีกรณีไหนกันบ้างนะครับ กรณีที่1ครับเขาบอกว่าเป็นการแจ้งเบาะแส กรณีพบความเดือดร้อนในพื้นที่สาธารณะนะครับอันนี้เราก็สามารถแจ้งได้2ครับเป็นการแจ้งเบาะแสกรณีของรถโดยสารสาธารณะที่มีการทำผิดนั่นเองนะครับ ถัดไปครับ กรณีที่3กรณีที่3เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแจ้งเบาะแส เมื่อเราไปพบเห็นรถส่วนบุคคลกระทำความผิดอันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับ กรณีที่4ครับเป็นการแจ้งเบาะแสกรณีที่ร้านค้าออนไลน์กระทำผิดอันนี้น่าจะเจอกันเยอะเลยนะครับในปัจจุบันแล้วก็กรณีสุดท้ายกรณีที่5นะครับก็คือการแจ้งเบาะแสในกรณีที่เราพบเห็นการกระทำความผิดอื่นๆนะครับ สำหรับการแจ้งเบาะแสทั้ง5กรณีนี้เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดของการกระทำความผิดในข้อกฎหมายต่างๆในแต่ละกรณีนะครับซึ่งเมื่อแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการแล้วนะครับผู้แจ้งจะได้รับเงินส่วนแบ่งนะครับแต่รับเท่าไหร่อันนี้มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับในการแจ้งเบาะแสกรณีที่ไปพบความเดือดร้อนในพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็คือการแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดต่างๆนะครับที่จะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนในพื้นที่สาธารณะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะครับที่เราอาจจะพบเห็นได้บ่อยเลยในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับอย่างเช่น อันที่1เด็กแว้นครับ โดยอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้เลยนะครับผ่านสายด่วนหมายเลข 191 หรือว่าหมายเลข 1599 นะครับเขาบอกว่าหากสามารถนำไปสู่การจับกุมดำเนินคดีได้เนี่ยนะครับจะมีเงินรางวัลตอบแทนให้กับเราด้วยถึง 3,000 บาท อันนี้กรณีที่ 1 เด็กแว้นนะครับมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งกรณีนะครับกรณีที่ 2 สมมุติเราไปเจอการจอดทิ้งซากรถนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขของการรับเงินรางวัลนำจับว่าจะต้องมีการเปรียบเทียบปรับผู้กระทำความผิดให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับ ผู้แจ้งเบาะแสจึงจะได้รับเงินรางวัลนำจับเขาบอกว่ารับไปเลยนะครับครึ่งหนึ่งหรือ 50% ของค่าปรับนั้นๆนะครับอันนี้กรณีที่ 2 3 ครับ ถ้าสมมติเราไปพบเห็นการขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า พบเห็นกันบ่อยเลยนะอันนี้รับไปเลยส่วนแบ่งค่าปรับ 50% ครับ ถัดไปกรณีที่4นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างถ้าเราไปเห็นการปล่อยของเสียนะครับหรือว่าไปขีดเขียนกักที่จอดรถนะครับอันนี้ก็รับส่วนแบ่งไปเช่นเดียวกันนะครับที่ 50% นะครับ ต่อมามาดูกรณีที่2นะครับกรณีที่2ก็คือการแจ้งเบาะแสถ้าเราไปพบเห็นรถโดยสารสาธารณะกระทำความผิดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสำหรับการแจ้งเบาะแสการทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทเลยนะครับทั้งด้านของความปลอดภัยนะครับมาตรฐานตัวรถหรือว่าคุณภาพการให้บริการเช่นอะไรบ้างเช่นเป็นความผิดตามพรบขนส่งทางบกปี 2522 ได้แก่ค่าควันดำที่มันเกินมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับหรือว่าการเก็บค่าโดยสารเกินกฎหมายกำหนดนะหรือไปพบเห็นการบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งของผู้โดยสารนะครับหรือบางคันไปจอดรถในทางเดินรถหรือว่าไหลทางโดยที่ไม่แสดงเครื่องหมายหรือว่าสัญญาณหรือบางทีเราไปพบเห็นการสูบบุหรี่ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็มีการติดตั้งสปอตไลท์เป็นต้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ โดยทางกรมการขนส่งทางบกเขาบอกว่าจะให้ส่วนแบ่งแก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสเป็นส่วนแบ่งค่าปรับ 50% เลยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการหักเงินนำส่งรายได้แผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่อีกกรณีหนึ่งครับก็คือกรณีที่3เป็นการแจ้งเบาะแส เมื่อพบเห็นรถส่วนบุคคลกระทำความผิดอันนี้แจ้งได้เลยนะครับสามารถแจ้งเบาะแสของความผิดเกี่ยวกับตัวรถตามพรบรถยนต์ปี 2522 นะครับมีอะไรบ้างเช่นนี่อย่างเช่นมีการไปดัดแปลงไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายรถอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับเช่นทำให้มีสีของไฟเนี่ยไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือว่าบางคนมีการนำเอาวัสดุอื่นใดครับมาปิดมาบังเอาไว้ตรงป้ายทะเบียนในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับอันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับหรือมีการแก้ไขหรือดัดแปลงตัวเลขบนแผ่นป้ายทะเบียนด้วยอันนี้รวมด้วยนะครับ มีบางคนมีการไปแก้ไขดัดแปลงขนาดของล้อครับทำให้ล้อเนี่ยมีการล้นออกมาเกินตัวถังเป็นต้นแบบนี้เนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมในการขับรถด้วยเช่นมีการขับรถย้อนศรบ้างละนะครับมีการขับรถฝ่าไฟแดงนะครับหรือบางคนมีการจอดรถในที่ห้ามจอดนะหรือว่ามีการแซงในเส้นทึบอย่างนี้นะครับแล้วก็การฝ่าฝืนกฎหมายจราจรอื่นๆครับ โดยผู้ที่แจ้งเบาะแสเขาบอกว่าอันนี้จะได้รับส่วนแบ่งค่าปรับ 50% หลังจากที่หักเงินนำส่งรายได้แผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อมาครับก็คือการแจ้งเบาะแสในกรณีที่มีร้านค้าออนไลน์แล้วเกิดไปกระทำความผิดนะครับไปกระทำผิดข้อนี้เนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับเรามากเลยนะครับทุกๆคนก็คงจะได้เคยใช้บริการเรื่องของสินค้าออนไลน์กันบ้างแล้วนะครับโดยเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเช่นอะไรบ้างเช่น ร้านค้าออนไลน์ไม่เปิดเผยราคาสินค้านะครับอันนี้สามารถที่จะร้องเรียนกับกรมการค้าภายในได้นะครับที่เบอร์สายด่วน1569 นะครับอันนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือจะแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศก็ได้นะครับเขาจะปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับทีนี้ผู้ที่แจ้งเบาะแสก็จะได้รับสินบนในการนำจับ 25% ของค่าปรับก็คือ 2,500 บาทด้วยกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการจำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคา ถ้าเราไปเห็นเราไปแจ้งปุ๊บนะครับผู้ที่แจ้งเบาะแส ให้เกิดการนำจับคนขายสลากที่มันเกินราคาเขาบอกว่าจะได้รับเงินรางวัลนะครับในคดีแต่ละคดีคดีละ 1,000 บาทเลยนะครับโดยจะได้รับเงินรางวัลหลังจากที่มีการเปรียบเทียบปรับแล้วแล้วก็หลังจากที่คดีสิ้นสุดนะครับอันนี้นะฮะก็สามารถที่จะรับค่าปรับได้ และกรณีสุดท้ายที่เราจะมาบอกกันในวันนี้นะครับก็คือการแจ้งเบาะแส เวลาเราไปพบเห็นการกระทำความผิดอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างเช่น แจ้งเบาะแสให้ตรวจสอบนักการเมืองที่มีพฤติกรรมหรือพฤติการร่ำรวยผิดปกตินะครับโดยจะมีการจ่ายให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส 15% ของมูลค่าทรัพย์สินที่ส่งกระทรวงการคลังแต่ไม่เกิน100 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับนะนอกจากนี้ ถ้าใครเกิดไปแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับความผิด เรื่องของยาเสพติด หลายคนบอกว่าเนี่ยอยากจะลองแจ้งซิไปพบเห็นมีการค้ามีการขายยาเสพติด ประชาชนเนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดได้ที่เบอร์ 1386 นะครับแล้วก็รับรางวัลนำจับไปเลย 5% ของทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ผ่านระบบบล็อกเชนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นระบบที่กระทรวงยุติธรรม และก็สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือว่าปปส.เนี่ยเขามีการจัดทำขึ้น ขึ้นเพื่อที่จะปกปิดและก็ป้องกันคนที่แจ้งเบาะแสเพื่อให้ปลอดภัยแบบ 100% นะครับคนที่แจ้งจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับการแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการในการจับกุมนั้นนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราสามารถทำได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เป็นพลเมืองที่ดีตามปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนนอกจากเงินรางวัลที่พูดไปทั้งหมดนี้นะครับนั่นก็คือสังคมแล้วก็ประเทศชาติของเรานะครับที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นการจัดการกับผู้ที่กระทำความผิดให้หมดไปจากสังคมไทยของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับได้ย้อนหลังที่เว็บไซต์ YouTube ครับช่อง News NBT2HD นะครับหรือท่าน search คำว่าสแกนข่าวร้อนได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกับสแกนข่าวร้อนได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ